มาครับวันนี้ผมจะพาไปดูตู้กดข้าวสารอัตโนมัติ เป็นนวัตกรรมใหม่ที่การจำหน่ายข้าวสารแบบเดิมๆจะหายไป เพราะเรามีเครื่องจำหน่ายข้าวสารแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง มาทางนี้เลย นี่เลย ตู้กดข้าวสารนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ ช่องใส่ข้าวสาร ใส่เข้าไปด้านบนได้สองช่องนะสองชนิดข้าว ข้าวขาวข้าวหอมมะลิข้าวกล้องข้าวเหนียว จอนี้จะเป็นเหมือน present ข้าวให้เราสม่ำเสมอตลอดเวลา หยอดเหรียญหรือใส่ธนบัตร ยี่สิบ บาทก็ได้นำภาชนะมารองข้าวได้ กดออกมาได้เลยแล้วเรากำลังพัฒนาเป็นระบบ คิว อาร์ Code นะครับเพื่อนๆสำหรับตู้นี้นะครับ น้ำหนักเบานะครับ แล้วเรา scaling up เราไปออกงานมานะครับแล้วได้ผลตอบรับเป็นอย่างดีมาก เตรียม scaling up เลยนะครับ ยังไงเพื่อนๆที่สนใจกดไลค์กดติดตามกดแชร์ไว้เลยนะครับ ตู้จำหน่ายข้าวสารอัตโนมัติ ข้าวขวัญสุรินทร์นะครับ เรานำนวัตกรรมนั้นมาพัฒนาเพื่อสร้างคุณค่าให้กับเกษตรกรไทย เราเป็นเกษตรกรไทยเราเป็นประเทศที่มีกสิกรรม เราต้องนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เหมาะสมอย่างเกิดประโยชน์สูงที่สุดนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วคุณจะได้รับข้อมูลข่าวสารดีๆจากเราอย่างแน่นอน ข้าวขวัญสุรินทร์ข้าวจากชาวนาส่งถึงมือคุณ